รบกวนช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันรพีพันธ์ เหลืองสุวรรณ ปัจจุบันนะคะ เรียนหลักสูตรวิชาชีพการแพทย์แผนไทยด้านเภสัชกรรมไทย แล้วก็ทำงานอยู่ในห้องปฏิบัติการด้านการทดสอบสมุนไพรค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุริรัตน์พัฒนาจันทร์นะคะ ปัจจุบันกำลังศึกษาหลักสูตรวิชาชีพการแพทย์แผนไทย ด้านเภสัชกรรมไทย คณะการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกัชพรจันเขียวนะคะ ขณะนี้กำลังเรียนอยู่ที่หลักสูตรวิชาชีพการแพทย์แผนไทยด้านเภสัชกรรมไทยค่ะ
เหตุผลที่สนใจสมัครหลักสูตรวิชาชีพการแพทย์แผนไทย ด้านเภสัชกรรมไทย ของคณะการแพทย์บูรณาการ
ที่สนใจมาเรียนเภสัชกรรมไทยค่ะ เพราะว่างานที่ทำอยู่ประจำเนี่ยเป็นการทดสอบสมุนไพร ก็เลยเกิดความสงสัยว่าการผลิตสมุนไพรไทยเนี่ยมีกระบวนการอย่างไร แล้วจะต้องมีการควบคุมคุณภาพอย่างไร เพื่อไปเสริมงานที่ทำอยู่ปัจจุบันให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ สิ่งที่ได้รับจากการเรียนเภสัชกรรมไทยนะคะก็ได้รับความรู้นะคะด้านสมุนไพรไทยนะคะ การปรุงยารูปแบบต่างๆนะคะสรรพคุณการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันต่างๆนะคะ เพราะว่าจากเดิมแล้วเนี่ยมีความรู้ด้านสมุนไพรไทยที่ระดับแค่ในครัวเรือนเท่านั้น แต่หลังจากที่ได้มาเรียนรู้ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะพี่ก็มีความรู้ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น สามารถที่จะนำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเอง พัฒนาความรู้ที่จะใช้ในหน่วยงานของตนเองได้เป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะสำหรับหลักสูตรที่รู้สึกประทับใจในการเรียนที่คณะนี้นะคะ ก็คือหนึ่งก็คือชอบเรื่องที่อาจารย์พาไปดูเรื่องสมุนไพรจริงๆอะค่ะแบบว่าพาไปดูถึงที่สวนเลยหรือว่าอะไรเงี้ยถ้าเราไปดูเองใช่ไหมเราอาจจะไม่รู้ว่าต้นต้นนั้นคือสมุนไพรจริงหรือเปล่าหรือบางทีเราอาจจะคิดว่าเป็นหญ้าเป็นอะไรไปใช่ไหมคะแต่หลังจากที่เราได้เรียนจากที่นี่ไปแล้วอะเราสามารถดูได้เลยว่าที่ขึ้นอยู่ตามทางหรือว่าที่เขาปลูกๆกันน่ะคืออะไรแล้วเราก็สามารถนำสิ่งที่นั้นน่ะกลับมาใช้งานเองที่บ้านได้ด้วยค่ะ
สิ่งที่ได้รับและเป้าหมายในอนาคต
พอมาเรียนแล้วนะคะ ก็ได้ลงมือผลิตยาจริงๆ แล้วก็ได้เห็นว่ากระบวนการทางด้านสมุนไพรเนี่ยมีการควบคุมคุณภาพอย่างไร แล้วก็เมื่อได้เห็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตตัวเองผลิตขึ้นมาแล้วเนี่ยก็เกิดความมั่นใจที่จะใช้สมุนไพรแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพสมุนไพรให้ดียิ่งขึ้นต่อไปค่ะ
ค่ะก็จะมี การนำความรู้ที่ได้นะคะ ทางเราก็มีเป้าหมายที่จะนำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาธุรกิจของที่รับผิดชอบอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ เนื่องจากพี่ทำงานด้านสปาเพื่อสุขภาพในโรงแรมระดับ 5 ดาวอยู่ที่อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งทางโรงแรมเนี่ยค่ะกำลังจะก้าวไปสู่ความเป็น wellness แบบเต็มรูปแบบนะคะ ดังนั้นที่โรงแรมอะค่ะก็จะมีศาสตร์แห่งการใช้สมุนไพรเป็นยา สมุนไพรที่ใช้เพื่อสุขภาพต่างๆในโรงแรมนะคะ มี plan ที่จะทำแปลงผักพืชสมุนไพรไทยให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติได้เป็นการเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็มีคลินิกแพทย์แผนจีนและแพทย์แผนไทยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นกิจกรรม wellness ของทางโรงแรม ที่เราจะสามารถนำความรู้ด้านการ ปรุงยาสมุนไพรต่างๆนำไปใช้ในคลินิกแพทย์แผนไทยของเราเป็นหลักสูตรเฉพาะที่เราคิดค้นขึ้นมา เพื่อสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งขัน และก็เป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาใช้บริการได้ต่อไปในอนาคตอีกด้วยค่ะที่มีความมั่นใจตรงนี้มากค่ะ
ค่ะสำหรับสิ่งที่ได้เรียนรู้จากที่นี่ไปนะคะก็คือไม่ได้เรียนรู้แค่สมุนไพรสดอย่างเดียวเรายังได้เรียนรู้เรื่องสมุนไพรแห้งแล้วก็เรื่องตำรับยาต่างๆแล้วก็วิธีการใช้งานถึงการจัดเก็บอะค่ะ แล้วก็จากที่เราแบบ เป็นคนนอกใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วการแพทย์แผนไทยจริงๆแล้วเรียนเรื่องอะไรแต่พอเราได้มาเรียนรู้ที่นี่แล้วก็คือรู้เลยว่าการแพทย์แผนไทยเนี่ย มีองค์ความรู้ที่เยอะมากๆค่ะแล้วก็ต้องการการแบบว่าคนมาสืบต่อแล้วก็แบบคนที่แบบว่ามาพัฒนาในจุดๆนี้ด้วยค่ะแล้วก็องค์ความรู้ที่ได้จากที่นี่คือสามารถนำไปใช้แบบว่าไปต่อยอดไปสอบไปประกอบวิชาชีพอย่างนี้ได้ด้วยเพื่อนำมา ต่อยอดในธุรกิจของตัวเองหรือว่าเพื่อแบบ อะไรนะแบบว่าเป็นสิ่งที่แบบการันตีว่าเราเรียนแล้วโอเคใช้งานได้จริงอะค่ะ